อ่ะสวัสดีนะครับอ่าวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับการเขียน website นะครับให้เห็นภาพนะครับ อันนี้เป็น website นะ โดยการใช้โมเดล three D แบบมาตรฐานอ่ะพวก เอฟ บี เอ็กซ์ จี แอล บี นะครับจากอ่า Blender เนี่ยนะครับเอามาใส่ใน website นะครับแบบที่ไม่ต้องใช้ Engine เสริมที่แบบเสียเงินมีลายน้ำหรืออะไรเงี้ยนะครับก็ก็ใช้ไปกับผมใช้ ReactJS นะครับแต่จริงๆใช้ตัวไหนก็ได้ ผมใช้ ReactJS ในการเขียนเว็บ ก็ เราก็จะใช้ library ที่เรียก three D เข้ามาได้นะครับเนี่ยอย่างเช่นเราสามารถตั้งได้ด้วยนะว่า ให้เอาเมาส์ไปชี้ตรงไหนแล้ว ให้มี action ยังไง พอคลิกปุ๊บก็ให้กล้องวิ่งเข้าไปได้เลยนะครับ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตั้งได้นะ หรือแม้แต่ตำแหน่งเห็นไหมครับตำแหน่งแสงกับตำแหน่งกล้องก็จะเปลี่ยนไปตามเมาส์เห็นเงาไหมครับ เงาที่พื้น นะครับ หัวก็จะหมุนไปตามเมาส์ด้วยนะครับ หัวก็จะหมุนไปตามเมาส์ อะไรอย่างนี้นะครับ อ่านี่หรือว่าเราจะถอยกล้องหรือทำอะไรก็ได้นะครับ มันเป็น three D เป็น three D World ในนี้เลยนะครับ แล้วทุกอันก็จะมีชื่อให้เรียก Control รวมทั้งกล้องและแสงด้วยทำให้เราสามารถเอาตำแหน่งเมาส์มาทำอะไรก็ได้ เอาการคลิกมาดัก แล้วบอกว่าคลิกปุ๊บให้ทำอะไร คลิกที่ตำแหน่งไหนทำอะไรอย่างเงี้ย ได้เลยนะครับ ตัวตัวโมเดล three D นะครับเนี่ยก็ทั่วไปเลยนะครับ เป็นแบบ lowpolygon นะครับที่เราขึ้นใน Blender นะครับเนี่ยที่เราขึ้นใน Blender ทั่วไปเลยแน่นอนนะครับ มันก็จะต้องแบ่ง skill set เป็นฝั่งเว็บกับฝั่ง Blender นะครับ Blender เนี่ย skill พวกนี้ที่จำเป็นคือทำยังไงให้มันเป็น lowpolygon แบบที่มีไฟล์เล็กที่สุดนะครับ แต่ก็ไม่เล็กเละจนเละนะครับ map เมิบอะไรอย่างเงี้ยเราต้องใช้ลายของ map หรือ stylize stylize พวกนี้ช่วยนะครับ เพื่อให้มัน lowpolygon แต่ยังดูมีอะไรนะครับ ดูมีอะไรนะแต่มันก็คือไฟล์ three D บนบน Blender เนี่ยแหละนะครับ แล้วก็ export ออกมา เป็นไฟล์มาตรฐานอะ เอฟ บี เอ็กซ์ จี แอล บี อะไรพวกนี้ที่เราเอาไปใช้กับพวกเกม Engine อย่าง Unity Godot อะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ไปโค้ดแบบเดียวกันเลย แต่อันนี้เป็น website นะครับ เป็น website นะ เราเริ่มที่ Blender อันนี้ความเป็น lowpolygon ย้ำอีกทีว่าจริง ๆสำคัญนะครับ เพราะอันเนี้ยผมเปิดในมือถือก็ต้องเล่นได้ บนเบราว์เซอร์ด้วยนะครับ เบราว์เซอร์มือถือก็ต้องเล่นได้ ปิดเสียงหน่อยดิ ก็ต้องเล่นได้นะครับ เพราะฉะนั้นมันต้อง low จริงประมาณหนึ่งไม่หนักนะครับ นี่แต่ก็ไม่แต่ก็ดูไม่ได้หยาบเวอร์ไปนะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ ตอนนี้เราก็รู้แล้วว่าเราต้องเริ่มจาก Blender นะครับ เริ่มจาก Blender ขึ้นโมเดลทำ lowpolygon จัดแอนิเมชันนู่นนี่นั่น ให้ได้ก่อนเซตระบบให้ดีก่อนว่าเราจะเอามา control อะไร แล้วพอทำเสร็จปุ๊บนะครับ ได้ได้เป็นไฟล์ จี แอล บี มาแล้วนะครับ เราก็จะมา จัดการที่ website นะครับ เริ่มเขียน website ซึ่งจริง ๆ การเขียนอันนี้เป็นเว็บแบบหน้าเดียวนะครับ เขียนด้วย ReactJS อ่าแล้วผมก็ใช้ three.js นะครับ เพื่อจัดการโหลดตัว จี แอล ที เอฟ loader เข้ามา นะครับ จี แอล ที เอฟ loader เข้ามาเรียกเข้ามาเลยนะครับเออแล้วก็จัดการ control ตำแหน่งนู่นนี่แสงอะไรได้หมดเลยนะครับ เพราะอย่างที่บอกนะครับตอนที่เราเอาเข้ามาเนี่ยทุกวัตถุมันมีชื่อนะครับ ทุกวัตถุมันมีชื่อ แล้วอย่างหมวกเนี่ยมันก็ผูกกับหัวไว้แล้วนะครับหมวกหมวกเนี่ยเป็นลูกของหัว เพราะฉะนั้นเวลาเอาเข้าไปใส่เว็บเนี่ย ผมจะหมุนแค่หัว หมวกมันก็จะหมุนตามอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าหมวกมันเป็นลูกของตัว head อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราจัดการใน Blender ให้ดีที่สุดนะครับ แล้วก็ค่อยเอาเข้ามาใน website มาดักอีเวนต์การกด การเคลื่อนเมาส์ เอาเมาส์ไปชี้ตรงไหน จะเอาอีเวนต์พวกนี้กับตำแหน่งอะมาใช้ได้ยังไง จะ run แอนิเมชันยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ พวกนี้จริงๆเป็น skill set ที่รู้ครั้งเดียวแล้วรู้เลยอะแล้วก็ต่อยอดไปเรื่อยๆนะครับ คือจริงๆผมจะมีสอนฟรีอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วสำหรับการเขียน website ง่ายๆเลยนะครับ ด้วย ReactJS นะครับเออเราไม่มีอะไรเลยเนี่ย เราอยากเขียน website เว็บหนึ่งด้วย React เนี่ยนะครับกับ เอช ที เอ็ม แอล ความรู้สมัยก่อนเราเริ่มยังไงนะครับ ลงต้องลงอะไรเอาไป host ที่ไหนที่เป็น host ฟรีได้บ้าง Vercel หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ครบ loop แบบได้เว็บมาง่ายๆ แล้วก็จัดการโปรเจกต์ขึ้น GitHub อะไรได้เองเนี่ย จริงๆ ตรงนี้ผมจะมีบรรยายฟรีอยู่แล้ว แต่ก็อาจจะไม่ได้บ่อยลองติดตามเพจดูได้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะประกาศไปอตอนนี้มีเปลี่ยนเพจนิดหน่อย ก็จะประมาณนี้นะครับ เนี่ยผมใช้ ReactJS กับ three.js นะครับ ผมใช้ three.js แค่นี้เลยไม่ต้องลงอะไรเสริมนะครับ จริง ๆ มันก็จะมีอย่างพวกเนี่ยอย่าง Spine นะครับ อย่าง Spline เนี่ยนะครับเอ่อเป็นตัว Engine ทรี ดี สำเร็จ แต่ก็แน่นอนนะครับ มันมีราคา พวกนี้พวกนี้มันจะมีจำกัดมีลายน้ำบ้างเนี่ย remove logo from code export หรือ remove logo from public ยู อาร์ แอล ก็ต้องเสียตังค์เข้าไปสินะครับแต่ถ้าไม่เสียตังค์ก็จะจำกัดได้แค่หนึ่งทีมไฟล์เท่านั้น ไฟล์หนึ่งมีสอง editor เท่านั้นอะไรเงี้ยเขาก็ต้องกินต้องใช้ต้องเช่าเซิร์ฟเวอร์อะไรก็เข้าใจเขานะครับ แต่จริงๆแล้วถ้าเราเรียนยอมเรียนรู้พวก React หรืออะไรเงี้ยซะหน่อยอะเราเราทำได้เองเลยไม่ต้องไม่ต้องไปอะไรพวกนี้นะครับ พวกนี้ก็อาจจะสำหรับคนที่บริษัทที่เขามีงบอยู่แล้ว แล้วทำเว็บ ทรี ดี อยู่เรื่อยๆเนี่ยก็อาจจะใช้ Engine พวกนี้ได้นะครับ ซึ่งมันมันมันก็ทำออกมาดีนะครับ จริง ๆ แล้ว Engine พวกนี้ก็สำเร็จรูปเนี่ย เดือนหนึ่งสามสี่ร้อยเนี่ย ก็ผมก็ถือว่าก็ก็โอเคนะครับ แต่ของ Spline อย่างเงี้ยเห็นไหมครับ เนี่ย เนี่ยเห็นไหมครับ กดเมาส์เนี่ย ดับเบิลยู เอ เอส ดี เนี่ยเดินได้อะไรได้ก็กระโดดได้นะครับ เออเห็นไหมครับเอ่อไม่แทบไม่ต้องโค้ดอะไรมากนะครับ เพราะว่ามันเป็น Engine สำเร็จอยู่แล้ว แต่ก็อย่างที่บอกว่ามันมันก็จะมีจำกัดเนาะเออเพราะว่ามันก็เสียเงินอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่แต่ถ้าคนไม่ซีเรียสก็เข้าไปลองใช้ได้นะครับเดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนค่านิดนึงนะครับ แล้วก็จบแล้วนะครับ อย่างเช่นตอนนี้ ตอนนี้ขยับเมาส์แล้วกล้องมันไปทีละนิดใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยน speed เมาส์เมื่อขยับกล้อง ผมจะลองเปลี่ยน speed ของกล้องดูนะครับ ตอนนี้มา ศูนย์จุดสาม เนอะขยับเมาส์แล้วกล้องกล้องก็ขยับนิดๆหน่อยๆอ่ะผมจะลองไปแบบเยอะๆเลยครับ อ่ะนะครับผม เนี่ยเห็นไหมครับ แค่ขยับเมาส์นิดเดียวเนี่ย ผมแค่ขยับเมาส์นิดเดียวนะครับ เนี่ยมันเลื่อนแบบกระจุยเลยอ่ะ เลื่อนกระจุยเลยนะครับ หรือแม้กระทั่งการหมุนหัวเนี่ย เนี่ยการหมุนหัวเนี่ยนะอ่ะตอนนี้กลับมาปกติ การหมุนหัวมันก็จะหมุนนิดๆหมุนช้าๆเป็นกิมมิคนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะให้แค่ขยับเมาส์นิดเดียวเนี่ย หัวก็จะหมุนเยอะเลยนะครับ เลขพวกนี้เรากำหนดเองหมดได้นะครับอ่ะสมมุติผม อ่ะ เนี่ยเห็นไหมครับ ขยับเมาส์นิดเดียวนะ ขยับเมาส์นิดเดียวแต่หัวเนี่ยถ้าจะหมุนกลับหลังเลยนะครับ อืมอย่างนี้ก็ดีเหมือนกันนะ เท่ดีเหมือนกันนะเอาจริงๆหมุนเยอะขนาดเนี้ยนะครับ <laughs> เห็นไหมครับ ผมก็เปลี่ยน speed ได้ทุกอย่างเรา control ได้แน่นอนมันอาจจะมี math นิดๆหน่อยๆ แต่ถ้าคนที่ยอมรับหรือหรือไม่ไม่ปิดกั้นสาย coding อยู่แล้วอะ บวกลบคูณหารธรรมดาเนี่ยไม่ใช่ปัญหาใหญ่ เราใช้จำเอาก็ได้นะครับ การหมุนวัตถุตามเมาส์หรือตามอะไรเงี้ยเราก็จะเรียนรู้กันไปเรื่อยๆ หลาย ๆ ตัวอย่าง ก็ก็ก็รอดูได้นะครับ รอรอติดตามไปได้จากในเพจนะครับเออครับ ก็สรุปว่า สายที่ทำ Blender อยู่แล้วก็เติม skill set ขึ้นมาให้สามารถทำเป็น lowpolygon ได้ แบบเต็มรูปแบบเลยนะครับ ให้ Export ออกมาเป็น เอฟ บี เอ็กซ์ หรือ เจ แอล บี ได้ไฟล์มาตรฐาน นะเหมือนที่เอาไปใส่ในเกม Engine ใดๆ พวกนั้นเลย แต่อันนี้เอามาใส่ใน website ซึ่งผมเขียนด้วย ReactJS นะครับ การเขียน website ด้วย ReactJS เนี่ยจริงๆแล้วง่ายนะครับ สร้างโปรเจกต์ขึ้นมาได้ง่ายมากเลย แล้วก็ฝากโค้ดฟรีได้ ตรงนั้นมีสอนฟรีอยู่แล้วนะครับ เราก็เติมความรู้ของทั้งสองฝั่งให้เต็ม แล้วก็เริ่มดึงวัตถุเข้ามา ดึงเข้ามาแล้วแสดงให้ได้ก่อนนี่ก็ตบมือเฮละ นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยพอดึงเข้ามาได้แล้วนะครับ เริ่ม control เมาส์ทีละนิดว่ากล้องขยับไหม มาเรียนรู้ไปเรื่อยๆได้ แล้วฟังก์ชันที่เราเขียนไว้แล้วมัน work เนี่ย มันก็จะอยู่เอาไว้ใช้กับงานอื่นๆได้ต่อไป เสมอนะครับ ก็รอติดตามได้นะครับ ผมก็จะมีพวกนี้จริงๆมีมีถึงเป็นแบบเดินนะกดเดินเป็นเป็นเมตาเวิร์สอะไรอย่างเงี้ยก็มีนะครับ เดี๋ยวเอาไว้พูดถึงครั้งต่อๆไปนะครับผม